สวัสดีครับคุณผู้ชม <laughs> วันนี้ก็ เสียดายความรู้ครับ คิดว่าที่แรกก็ จะไม่ถ่ายทำแล้วครับ ก็บางครั้งท่านผู้ชมก็อาจจะตัดสินใจไม่ได้นะครับ ก็เลยเอาไหนๆก็ถ่ายทำไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม บางท่านก็ได้นะครับ แต่บางท่านถ้าจะไม่ทำก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ผม มีต้นยางเหลืออยู่ครับ ต้นยางที่ซื้อมาเหลืออยู่ครับพอดีว่า ก็ไม่รู้จะไปลงที่ไหนก็ลงมาปลูกต้นคู่ครับผู้ชมนี่ครับ ต้นคู่หมายถึงว่าถ้าต้นไหนตายก็เอาต้นนั้นถ้าเขาไม่ตายก็ออกคู่เลยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ เพราะว่า ก็ดีครับหนึ่งหลุมก็ได้2ถ้วย <laughs> เพราะผมเคยทำมาแล้วครับ ต้นคู่นะครับ อันนี้ก็ อย่างนี้ตัวนี้ครับ ตัวนี้อยู่ในต้นนะครับ นี่ เนี่ยครับ อันนี้คือที่เขาปลูกก่อนแล้วครับ วันนี้วันที่1 สิงหาครับ นั่นปลูกเมื่อเดือนกรกฎาครับ เดือนกรกฎาต้นกลางเดือน วันนี้สิงหาก็ปลูกได้อยู่ครับ สิงหาเดือนสิงหาที่จังหวัดน่าน ฝนก็ยังลงอยู่ครับพอเราปลูกคู่เพราะว่าไอ้ต้นนี้ดูๆแล้วมันเหมือนจะ เหลืองๆจะเฉาๆนะครับ ไม่เป็นไรเราไม่ถอนทิ้งนะครับ เราก็มาปลูกคู่เอาครับ ห่างประมาณสัก1 เมตรได้ครับ อยู่ในช่วงของช่อง6 เมตร 7 เมตรเนี่ยนะครับ ช่อง8 เมตรเนี่ยนะครับ ในช่องนี้นะครับ ออกไปข้างนี้เนี่ยข้างไหนก็ได้ครับปลูกข้างนี้นะครับ เรามาดูกันครับว่าปลูกอย่างไรครับ การแต่งตัวครับคุณผู้ชมนี่ครับเวลาเราทำงานคนเดียวก็แต่งตัวแบบนี้ครับ คุณผู้ชม แบบนี้เนาะลดลงหน่อยครับ ก็มีนี่ครับ ถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันเจาะรูแล้วใส่เข็มขัด แล้วก็มีคัตเตอร์ครับ แล้วก็มีเกียงครับ นี่สำหรับ เอาดินลงหลุมครับเวลาเราบางครั้งเล็บมือเราจะพังนะครับ เอานี่ลงหลุมได้ครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ปุ๋ยชีวภาพนะครับ เอาใส่ตรงนี้ครับ เราทำงานคนเดียวไม่ต้องให้ใครช่วยครับ เราก็ค่อยๆทำไปครับ เวลางานซ่อมเนี่ยบางครั้งเราก็จะประหยัดเงินนะครับ เราไม่ต้องจ้างใครก็ได้ครับทำคนเดียวค่อยๆทำครับ เรามาดูกันเลยครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็มีอย่างนี้นะครับ ถังน้ำมันแล้วก็เจาะรูก็ใส่เข็มขัดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ใส่แบบนี้นะครับ เจาะรูแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะครับใส่ปุ๋ยนิดเดียวก็พอเดี๋ยวเราไปเติมมันใส่เยอะมันจะหนักครับอยู่นี่ประมาณสักกิโลครึ่งได้ครับ กิโลครึ่งได้มาดูกันเลยครับว่าเราซ่อมกันยังไงครับ ถอดแว่นตานะครับ มาดูเครื่องมือกันครับท่านผู้ชม อย่างพวกเสียมเราก็ซ้ำให้มันหนักๆแบบนี้ครับด้ามเหล็กแบบนี้ครับท่านผู้ชม เวลาแทงลงดินมันจะง่ายครับเดือนสิงหานี่เริ่มง่ายแล้วครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ข้างๆนี่ก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่า คล้ายๆเหมือนเหล็กแสลงนะครับ แต่มันเป็นเหล็กเส้นนะครับ เราเชื่อมเอาเราทำเหมือนแสลง สามารถ ปักลงดินได้นะครับ ให้มีความหนักนะครับ ความยาวก็ประมาณสักเท่าไหร่ดีเอ่ย โอ้สูงเหมือนกันนะครับผมสูง170ครับ เอาแค่170ก็ได้ครับ นี่มันสูงเกินไป มันจะถ้า คุณผู้หญิงอาจจะทำลำบากครับ เอาแค่170ก็ได้นะ150ผมว่ามันสั้นไปนะเอา170ก็ได้ครับ อันนี้มันสูงไปประมาณเกือบ2 เมตรเนี่ย <laughs> มาดูกันเลยครับ ฝนจะลงมาแล้วครับคุณผู้ชมมืดๆครึ้มๆแล้ววันนี้ครับ แม่ถ้าทำงานทุกทีในฝนเหมือนจะแกล้งครับ ฝนจะลงมาทุกทีเลย นี่ครับใส่ปุ๋ยครับนี่แค่นี้พอครับ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยพวกโซเล่นะครับ ชีวภาพโซเล่ ดูครับดินมันเริ่มแตกแล้วครับเวลาปลูกปั๊บเนี่ยหันตาไปทางทิศตะวันออกนะครับ บางพื้นที่ก็ไปทางทิศเหนือ แต่ผมทดลองที่ผมเนี่ยตอนที่ชุดแรกทางไปทิศเหนือนี่ ตาเขาจะโดนแสงแดดและเฉาครับ เอาไว้ไปทางทิศตะวันออกแล้วกันครับ ที่สวนผมในจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวก็แสงแดดมันจะ มาจัดจ้านตอนประมาณสัก 2-3 โมงเย็นนี่แหละครับ ก็เอาตาโผล่ดินมาประมาณสัก2 นิ้วก็ได้ครับ นี่ ที่ผมจ้างคนมาปลูกนะครับ เอาตาจมลงดินนี่ไม่ดีนะครับ โอกาสรอดยากครับ ตาจมลงดินนี่ประมาณว่าถ้าดินร้อนๆนี่มันไหม้ตาแล้วครับ ตาที่ใหม่ๆนะครับ บางส่วนมาก 80% นะครับ <laughs> ไม่พูดผิดแล้ว 80% แล้วครับ ตาจมดินนี่โอกาสตาเฉาตายครับ แต่ขึ้นมาประมาณสัก2 นิ้วนี่ไม่ตายครับ ผมเช็คดูหลายต้นแล้วครับ ในเวลาจ้างคนเข้ามาปลูกนี่นะครับ ต้องดูให้ละเอียดครับ ไม่ใช่ว่าเราเป็นเจ้าของสวนแล้วอาจจะพูดไปว่าไง บางครั้งก็อาจว่าละเอียดเกิน ไม่ใช่ไม่ละเอียดเกินครับ เวลาปลูกไปปุ๊บต้นมันมีราคานะครับ ราคาแพงครับ เราซื้อมาผม40 บาทครับ บางที่ก็ต้น50 บาทครับ ต้องดูหน่อยครับ เวลาจ้างมาปลูก ผมมาปลูกผมไม่ได้เช็คนะครับ มาเช็ครอบหลังโอ้โหผมเสียใจแล้วครับ ต้นยางผมตายไปหลายต้นเพราะว่าปลูกจมดินตาจมดินครับท่านผู้ชม คือปลูกเป็นแต่ไม่มีความละเอียดนะครับคุณผู้ชม ก็มาบ่นเล่าสู่กันฟังครับว่าเป็นความรู้เล็กน้อยว่าตาอย่าให้จมครับ ให้โผล่หน่อยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ โผล่แบบนี้ครับ โอกาสรอดเยอะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เอานิ้วมือวัดนี่ก็ได้ครับ2 นิ้วต้องเช็คหน่อยครับ เวลาบอกก็บอกคนปลูกหน่อยครับ ละเอียดหน่อยครับ เรื่องทิศทางก็เหมือนกันมาให้ทางทิศจังหวัดน่านทางทิศตะวันออกครับ วันนั้นผมลองทิศเหนือแล้วไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ครับ แต่ก็รอดตายอยู่แต่ผมดูแล้วมันไม่ค่อยผ่านเพราะแสงแดด จังหวัดน่านเนี่ยเขาส่องมาจัดจ้านประมาณสัก 2-3 โมงเย็นนี่แหละครับ เอาละครับ ผมคงจะทำอีกเยอะอยู่ครับในสาธิตแค่ต้นเดียวครับ ผมคงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปตรงนี้แหละครับ กดไลค์ครับ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ผมจิมเนอร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ <laughs> มาเล่าสู่กันฟัง <coughs>